สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนกันยายนนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างในด้านต่างๆนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาในช่วงเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีมิถุนกันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่เทวฤาษีนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยหากชาวลัคนาราศีมิถุนหากใครก็แล้วแต่นะครับที่มีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยจะมีคนคอยให้คำปรึกษาที่ดีนะครับรวมทั้งใครที่ทำงานเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษนะครับจะมีการช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนกันดีนะครับและจะทำให้สิ่งต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคาดหมายไว้จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับอีกทั้งชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นยังมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในที่ต่างๆนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไกลสักนิดนึงบางคนอาจจะต้องติดต่อกับทางด้านต่างประเทศหรือทางด้านเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์ก็จะมีโอกาสมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะต้องดูแลคนที่อยู่ที่บ้านที่เป็นผู้อาวุโสอยู่บ้างนะครับอาจจะมีการปรึกษาหารือมีการพูดคุยการไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับคนในบ้านที่มีอายุเยอะๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องดูแลรับผิดชอบอยู่บ้างนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะก่อทำให้เกิดกรรมดีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะได้สัมผัสในเดือนกันยายนนี้และจะทำอะไรก็แล้วแต่จะยังมีคนคอยสนับสนุนให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหลักฐานบ้านช่องนั้นซึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่พระแม่ปรวดีและได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินนะครับช่วงนี้การเงินนั้นบางคนอาจจะค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งสักนิดนึงแต่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนเป็นแบ็คให้นะครับมีโอกาสได้ช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือมอบหมายงานที่จะทำให้เกิดลาภผลทางด้านเงินทองหากใครมีโอกาสที่ติดขัดมีอุปสรรคในเรื่องของการหมุนเงินหรือการเงินการทองที่ไม่ค่อยดีนะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือให้กู้ให้ยืมก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนั้นอาจจะค่อนข้างคิดหรือวางแผนทางด้านการเงินในช่วงจังหวะเวลานี้เพราะที่ผ่านมาอาจจะมีความตึงเครียดหรือมีความติดขัดเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอยู่บ้างก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะกำลังคิดโครงการอะไรใหม่ๆการงานใหม่ๆซึ่งจะก่อให้เกิดลาภผลเงินทองเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับญาติมิตรพี่น้องในช่วงจังหวะนี้ต้องถือว่าเป็นเพื่อนพี่น้องสนับสนุนที่ดีมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพแสดงให้เห็นว่าในช่วงนี้หากใครมีอุปสรรคปัญหาอะไรทั้งหลายญาติมิตรพี่น้องก็พร้อมที่จะโอบอุ้มให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสเห็นลู่ทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักก็จะได้คนรอบตัวคุณนั้นโอบอุ้มในทุกๆด้านรวมทั้งญาติพี่น้องคุณ รวมทั้งเพื่อนฝูงคุณในช่วงนี้ก็จะถือว่าคุณจะได้รับกัลยาณมิตรที่ดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณนั้นสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างและจะได้มิตรแท้ในช่วงจังหวะเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของบุตรบริวารก็ยังถือว่าโชคดีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาแสดงให้เห็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะได้รับการโอบอุ้มหรือสนับสนุนจากบุตรหลานบริวารเป็นอย่างดีหรือตัวคุณนั้นจะต้องสนับสนุนเกื้อหนุนบริวารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะมีความอบอุ่นใจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีกำลังใจและได้รับการช่วยเหลือคุ้มครองมากเป็นพิเศษซึ่งถือได้ว่าเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้เลยทีเดียวนะครับปัญหาอุปสรรคในช่วงนี้ถือได้ว่าหากชาวลัคนาราศีมิถุนคนใดก็แล้วแต่ที่ประพฤติดีทำดีคิดดีมาโดยตลอดช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณให้ปราศจากอุปสรรคขวากหนามให้จะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับแต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ก่อนหน้านี้ประพฤติตัวไม่ค่อยดีนักประพฤติตัวเกเรหรือไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่หรืออาจจะคิดไม่ค่อยดีทำไม่ค่อยดีระวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะปิดโอกาสทางคุณอาจจะไม่ให้โอกาสคุณหรืออาจจะทำให้คุณนั้นกว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ยากมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังถือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งได้ไพ่เท้าถัตรสในเรื่องของอุปสรรคศัตรูบ่งบอกให้เห็นว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนที่ประพฤติดีอย่างแน่นอนและชาวลัคนาราศีมิถุนส่วนใหญ่ก็คงจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ในช่วงจังหวะเดือนกันยายนนี้ในทุกๆเรื่องนะครับสำหรับเรื่องของคู่ครองความรักนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่เทพศุกร์ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจใส่กันดีเป็นพิเศษเลยทีเดียวมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสได้กระชับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะซื้อของขวัญของรางวัลให้กับตัวเองหรือมีคนคอย support คุณในช่วงนี้ทำให้คุณนั้นสนุกสนานร่าเริงมีโอกาสได้ไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปพบปะสังสรรค์เจอเพื่อนใหม่ๆและได้รู้จักคนใหม่ๆในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอาจจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันไปไหนมาไหนร่วมกันหากใครที่ก่อนหน้านี้ปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นช่วงที่กระชับความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียวจะเอาอกเอาใจใส่กันมากเป็นพิเศษและจะกลับมาหลงรักกันได้เหมือนเดิมมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพโรคภัยนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่ขงเบ้งช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความคิดมากสักหน่อยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อกระดูกเป็นส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันนะครับบางทีอาจจะเป็นคนที่คิดมากวางแผนมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็อาจจะทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้เช่นเดียวกันความสุขของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นช่วงนี้คุณได้ไพ่พระพรหมฤาษีนะครับไพ่พระพรหมฤาษีแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนั้นอาจจะได้มีการศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับเกี่ยวกับศาสตร์ที่คุณนั้นแสวงหา รวมทั้งอาจจะมีการเดินทางมีการติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสได้ท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันหลายๆคนของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ก็เข้าวัดเข้าสถานปฏิบัติธรรมก็เยอะซึ่งจะทำให้คุณนั้นจิตใจสงบจิตใจแช่มชื่นและมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเนื่องจากดวงชะตาของคุณนั้นหากคุณสบายใจคุณจะทำอะไรได้ดีตามมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของการงานอาชีพและลาภยศชื่อเสียงนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรและได้ไพ่พระลักษมีต้องขอแสดงความจริงกับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเกียรติยศโดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องเกี่ยวกับการป้องพบปะกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนชื่อเสียงของคุณนั้นจะค่อยๆขยายหรือได้รับการยอมรับจากคนมากยิ่งขึ้นนะครับการงานของคุณหากคุณมีการเปลี่ยนงานหรืองานของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะครับซึ่งงานนี้หากคุณสังเกตได้ดีๆหากคุณทำงานแล้วมีความสุขรับรองได้ว่าอาจจะเป็นงานที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้เลยทีเดียวผลตอบแทนต่างๆที่ผ่านมาหากคุณยังเก็บเงินไม่ได้การงานต่างๆที่ติดขัดผลประโยชน์ที่ค้างรับในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่จะได้เงินคืนได้เงินชำระหนี้จากสิ่งที่ทำมาอย่างแน่นอนดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พระแม่ธรณีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเริ่มจะจับอาชีพเกิดความมั่นคงต่อไปในอนาคตได้อย่างไม่ยากเย็นมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่มีโอกาสที่จะได้ซ่อมแซมรีโนเวทได้รถใหม่มีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวใหม่ๆได้เป็นอย่างดีและจะเกิดความมั่นคงกับสภาวะแวดล้อมทางด้านการงานการเงินในช่วงนี้มากเลยทีเดียวและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้ครับ